เหมือนกลิ่นอายทะเลที่นุ่มนวลมากๆ มีท้องฟ้าที่สดใส อันนี้มันชนะค่ะ สวัสดีจากวอชิงตันค่ะ นุ้ยจาก Malinee Channel นะคะ วันนี้ก็เป็นน้ำหอมที่นุ้ย unboxing ไปนานมากแล้ว แต่รอเป็น summer นะคะ เพื่อที่จะได้รีวิวเขา Pacific Rock Moss ของGoldfield Bank เป็นแบรนด์ของออสเตรเลียนะคะ แล้วก็โด่งดังมากใน ช่อง YouTube ดังๆหลายๆท่านเนี่ยก็คือเอามารีวิวนะ เพื่อนๆสามารถไปหาดูได้แล้วจริงๆก็คือซื้อตามเขาเหมือนกัน แต่ว่าตอนนุ้ยซื้ออ่ะมันเป็นช่วงที่ดีลดี เพราะว่าตอนนั้นมีห้างห้างหนึ่งเขา go bankrupt อ่ะ แล้วเขาก็ขายในราคาถูกนี่ก็เลยเฮ้ยถือโอกาสนี้ซื้อซะเลยเนอะ โหกลิ่นขึ้นมาแล้วได้กลิ่นเลมอนค่อนข้างชัดเหมือนกันนะตอนแรกนะคะ โอเค เขาบอกว่าอันเนี้ยกลิ่นคล้ายกับ Jo Malone Wood Sage and Sea Salt นะคะ เป็นกลิ่นโปรดของนุ้ยเลย ซึ่งนุ้ยก็ไม่เคยคิดเลยนะ โอเค เรียบร้อย เพราะฉะนั้นข้างนี้ก็จะเป็น Wood Sage and Sea Salt นะคะ โอเค Pacific Rock Moss เนี่ยคิดมาตั้งแต่ปี 2016 นะคะ Perfumer คือคุณ Francois Mary Borden นะคะ แล้วก็โน้ตนะคะก็จะมี Moss มะนาวเหลือง Sage Geranium ซึ่งกลิ่นเป็นกุหลาบแบบเผ็ดเปรี้ยวเผ็ดนะคะ แล้วก็ไม้ซีเดอร์จะว่าไปโน้ตเนี่ยก็มีความคล้ายคลึงกับตัว Wood Sage and Sea Salt เหมือนกัน เปิดมามันมีกลิ่นความเขียว นี่ไม่แน่ใจว่ามอสกลิ่นยังไงนะ แต่เนี้ยมีกลิ่นความเขียวออกแนวเหมือนแบบ ผักหน่อยๆ ยังไม่ได้ไปถึงกรีนผักมาก เป็นผักกลางๆ <laughs> แล้วก็ตอนที่โชยมาคนแรกเนี่ยจะเป็นกลิ่นเลมอนนะคะ ค่อนข้างสดชื่น แล้วก็แอบมีเผ็ดน้อยๆเบาๆ คือกลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่เบาใสมากเหมือนกับ Wood Sage and Sea Salt เพราะฉะนั้นกลิ่นทุกอย่างมันจะไม่ได้ sharp แหลมค่อนข้างนวล แล้วออกนวลๆหน่อยนึงอะค่ะ ตอนเปิดมานี่ว่าไม่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าในความคล้ายของเขาอยู่ในความที่ว่าเขาเป็นโทนใสๆสะอาด เพราะว่าของ Jo Malone นะมันจะมีความเป็นสมุนไพรสูงกว่า คือเมื่อกี้เนี่ยนุ้ยบอกว่ามันเขียว แต่อันเนี้ยมันจะออกแนวเหมือนกลิ่นสมุนไพร sage อย่างเงี้ยมากกว่า แล้วจะมีความอมเปรี้ยวเบาๆมันคืออมเปรี้ยวทั้งของในแนวแบบเหมือนคล้ายๆมะนาวหน่อยๆ กับอมเปรี้ยวของเครื่องเทศอะค่ะ ผ่านไปสัก 1-2 นาทีนะคะ ของอันเนี้ยจะมีความนวลที่อธิบายยากไม่มีอยู่ในนี้ค่ะ ซึ่งนุ้ยว่าตรงเนี้ยที่นุ้ยชอบมากๆ กลิ่นแบบเซจเบาๆ ผสมกับกลิ่นไม้กลิ่นความเขียวอ่อนๆ ถ้านุ้ยเดาอาจจะเป็นกลิ่นโอ๊กมอสก็ได้นะคะ มันจะมีกลิ่นความนุ่มนวลที่ เหมือนกลิ่นอายทะเลที่มีท้องฟ้าที่สดใสเหมือนสีฟ้านี้เลยคือมันใช่อ่ะ เป็นกลิ่น floral เบาๆอะค่ะ เหมือนกลิ่นดอกไม้เบาๆ แต่ว่ามีความเป็นไม้และความเขียว อ่อนๆผสมอยู่กลิ่นแบบนวล มันไม่ใช่นวลดอกไม้ทีเดียวด้วย มันเหมือนดอกไม้ที่มีความเป็น citrus หน่อยๆ แต่ว่าจะบอกว่ามันไม่เหมือนกลิ่นอื่นที่นุ้ยเคยได้กลิ่นมาง่ายๆ แต่ว่าไม่รู้จะอธิบายและเทียบกับอะไรดี ส่วนของ Wood Sage อะ กลิ่นเขาจะเข้มข้นกว่านิดหน่อย และไม่นวลเท่า เปรี้ยวทำนองเครื่องเทศ มากกว่าหน่อยนึง ตอนนี้ผ่านมา 15 นาทีแล้วค่ะ กลิ่นเขาจะค่อนข้างคล้ายเดิมเลยนะคะนุ้ยนึกไม่ออกจริงนะว่ากลิ่นเนี้ยจะบรรยายยังไง ถ้าคิดว่าทะเลจะเป็นดอกไม้ได้อะนุ้ยคิดว่ามันคือกลิ่นเนี้ย มันเหมือนกลิ่นดอกไม้ทะเล <laughs> นะ ที่มันมีความนุ่มนวลแต่ว่าชิลใสเหมือนท้องฟ้าสะอาดสะอาดริมทะเลอะไรประมาณเนี้ย ซึ่งมันต่างกับ Wood Sage and Sea Salt นะ Wood Sage and Sea Salt ถ้าเทียบกับอันเนี้ย คือนุ้ยก็ยังชอบอันนี้อยู่ แต่นุ้ยก็ไม่ได้รู้สึกว่าสองอันนี้มันเหมือนกันนะณจุดเนี้ย แต่ว่านุ้ยรู้สึกว่าอันเนี้ยมันนวลละมุน กลิ่นทะเลมากกว่าอันเนี้ย อันเนี้ยทะเลน้อยกว่าไปเลยอะค่ะ แล้วอันนี้จะรู้สึกชิลกว่าเข้าไปอีกคล้ายดอกไม้เขียวๆ ที่มีความเป็นโอโซน เหมือนกลิ่นโอโซน ใช่ น่าจะเป็นกลิ่นโอโซนน่ะให้ความรู้สึกเหมือนโอโซนแบบ สะอาดสะอาดประมาณนั้นน่ะ ในที่ขณะที่อันเนี้ยมันก็ ชิลแล้วนะ แต่อันเนี้ยมันชนะค่ะ เพราะว่าอันนี้จะมีความเป็นไม้ที่สูงกว่าค่ะ กลิ่นจริงแล้วมันชัดกว่า นวลละมุนน้อยกว่า อันเนี้ยให้ความรู้สึกเป็น ozonic มากกว่า ผ่านๆน่ะ ก็คือค่อนข้างมีความใกล้เคียงกันเพียงแต่ว่าของ Jo Malone จะขาดไอ้กลิ่นโอโซนนวลๆหลังจาก 30 นาทีนะคะ กลิ่นเขาก็จะค่อนข้างคล้ายเดิมนะคะ เพียงแต่ว่ากลิ่นที่นี่บอกว่าเหมือนโอโซนแบบนวลๆเป็น cloud of ozone เนี่ย มัน drop ลงเพราะว่ากลิ่นเขาจะเบาลงค่อนข้างเร็ว ช่วงแรกเนี่ยมันจะชัดเจนกว่านี้ แล้วพอ มาถึง 30 นาทีอ่ะกลิ่นความเป็นไม้สมุนไพรอะไรเงี้ยของ Wood Sage เนี่ยจะ drop ลงนะคะ แล้วกลิ่นจะนวลขึ้นทำให้สองกลิ่นเนี้ยค่อนข้างใกล้เคียงกันมากๆเลย โดยเฉพาะเวลาดมเผินๆก็อาจจะแยกกันไม่ออกนะคะ ถามนุ้ยว่ามันขนาดที่เขาแบบ hype กันไหม ด้วยราคาที่สูงขนาดนี้แต่ว่ากลิ่นเขาเบามากนุ้ยก็เลยไม่ได้รู้สึกว่ามันจะแบบว้าวขนาดนั้น เพราะว่าครั้งแรกที่นุ้ยสเปรย์อ่ะนุ้ยชอบนะ แต่นุ้ยไม่ได้ว้าวอะค่ะนุ้ยว่ามันก็ overrate แล้วก็ overhype เหมือนกัน ถามว่ามันมีเอกลักษณ์ไหมนุ้ยว่าในช่วงแรกอะค่ะ ตอนที่กลิ่นเขายังชัดๆอยู่ค่อนข้างมีเอกลักษณ์นะ ซึ่งจะไม่ได้เหมือนกับอันนี้ แต่พอหลังจาก 30 นาทีพอกลิ่นเขาคล้ายกัน มันก็ทำให้เอกลักษณ์เขาน้อยลงผ่านมา 2 ชั่วโมงนะคะ กลิ่นเขาจางลงมากกลายเป็นกลิ่นติดผิวแบบมากๆ จริงผิวกลิ่นติดผิวก็ติดมานานแล้วล่ะ ให้ความรู้สึกสดชื่นสะอาด clean มากๆ มันอ่อนมากๆ รู้สึกว่ากลิ่นแบบนี้มันทำให้นึกถึงสีฟ้าข้างทะเลจริงๆ กลิ่นใบไม้ใบหญ้าที่มีความเป็น floral เพราะฉะนั้นจะมีความ green เบาๆ floral ต่ำมากๆ และมีความเป็นไม้อ่อนๆ ใส มากๆ เหมือนแบบถ้าเราได้กลิ่นท้องทะเลที่ fresh เงี้ยรู้สึกว่ากลิ่นเนี้ยมันใช่เพียงแต่ว่า performance มันค่อนข้างแย่นะ Wood Sage and Sea Salt นะคะ กลิ่นเขาก็จางเป็น skin scent เบาๆเหมือนกัน แต่ว่าของ Wood Sage อะจะออก floral มากกว่าหน่อยนึง ความใสนี่พอๆกันเลย คือรู้สึกว่าอันเนี้ยมันมีความเป็น woody น้อยมากๆ floral จะนำกว่าเมื่อเทียบกับอันเนี้ยจะมีความ green ออกแนว ไม้ๆหน่อยนึงที่เบามากๆ แต่ถ้าเผินๆน่ะ ก็เหมือนกันแทบ 100%นะคะ เพราะว่ามันเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างเบาทั้งคู่ มีตัวใดตัวหนึ่งก็พอนะมาชเนี้ยอย่างที่นุ้ยบอกไม่ค่อยดีค่ะต่อให้นุ้ยสเปรย์บนเสื้อผ้ากลิ่นก็จางเร็วเหมือนกันภายในสัก 30-1 ชั่วโมงเนี่ยเบาบางมากๆ เป็นกลิ่นสะอาดๆเหมาะกับคนชอบชิลๆสะอาดๆไปทะเลหรือว่าไปทำงานไปวันหยุดสบายๆ คนที่ไม่ชอบกลิ่นน้ำหอมฉุนเลยอ่ะนุ้ยคิดว่าน่าจะชอบทั้งสองกลิ่นนี้อะค่ะ และถ้าเกิดให้นุ้ยแนะนำระหว่างสองกลิ่นนี้นะคะ นุ้ยคิดว่านุ้ยคงแนะนำ Wood Sage and Sea Salt ค่ะ เพราะว่าหาง่ายกว่าราคาถูกกว่า performance ก็ดีกว่านิดหน่อยนะคะ คือเนื่องจากเขาเป็นกลิ่น skin scent ถ้าเกิดไม่ได้สังเกตอะนุ้ยว่าอาจจะไม่รู้ว่ากลิ่นเนี่ยมันยังอยู่บนผิว แต่ว่า Wood Sage and Sea Salt อะถ้าสเปรย์บนเสื้อผ้ากลิ่นจะชัดกว่า Goldfield Bank อะค่ะ หรือว่า Pacific Rock Moss Pacific Rock Moss ต่อให้สเปรย์บนเสื้อผ้ากลิ่นก็จางมากๆอยู่ดีนะคะโอ้ออนุ้ยก็ไม่ได้คิดว่ากลิ่นเนี้ยมัน worth the hype ไม่ได้ขนาดนั้นน่ะแต่นุ้ยไม่แน่ใจว่าทำไมในแบบ ยูทูบเบอร์หลายๆท่านถึงแบบโห ฮือฮากันมากกับกลิ่นนี้จนนุ้ยแบบอยากได้แล้วก็ blind buy ทั้งสองกลิ่นนี้นะคะ เด็กเท่ากันทั้งคู่สามารถใช้ได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายทั้งคู่เลยนะคะ ตั้งแต่เด็กมัธยมใช้ได้แล้วก็โอกาสในการใช้เนี่ยเหมือนกันเลย ก็สามารถไป layer กับอันอื่นได้นุ้ยก็เคยลองไป layer กับCreed Love in White ก็ทำให้ Creed Love in White แบบใสขึ้นมานิดนึงก็เข้ากันดีค่ะนึกว่าอันนี้มันคือไว้ layer กับอะไรก็ได้ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย